ได้เกิดการอัปเดตแล้วนะ วันที่ เท่าไหร่ลืมแล้วช่างมัน แต่ว่าเท่าที่บอกได้ก็คือ มันเป็นอีเวนต์ของอัปเดตคริสต์มาสที่เหมือนจะมีอะไรปลาหมึกสักอย่างด้วยนะ ซึ่งเหมือนตัวใหม่ที่ผมได้เห็นมาก็จะมีตัวเก้าอี้ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องรอเก้าอี้มาก่อน เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเข้ามา คือก่อนหน้านี้นะที่ผมเข้ามาเหมือนผมจะเจอตัวละครเก้าอี้ แต่ผมเอามาไม่ทันเพราะว่า เลือดมันมีอยู่2 ล้าน ส่วนพวกนี้โจมตีวิละเป็นแสน แค่วิละเป็นแสนปะทะกับตัวที่ว่ามีเลือดตั้ง2 ล้าน แน่นอนว่าย่อมไม่ไหวอยู่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้อง ดูก่อนนะว่ามันมีอะไรมาขายไหม เพราะปกติแล้วเวลาเจนเดียวหรือว่า แบบนี้มันอัปเดตเนี่ย มันจะไม่ค่อยขึ้นบอกนะ เราก็เลยต้องนี่ไงบอกละ กดซื้อเลย ไม่ว่าจะเป็นระดับอะไรนะ ขอแค่เป็นตัวละคร ไม่สิ ไม่ว่าจะเป็นพืชระดับอะไร ผมก็จะทำการเก็บไว้ เพื่อทำให้มันเอาไปเป็นผลยักษ์นั่นเองนะ อย่างณปัจจุบันนะ ผมก็จะมีผลยักษ์อยู่4ผลมั้ง เอ้ย6ผลนี่หว่า โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บน้ำยาไว้ทำผลยักษ์ด้วย ซึ่งสำหรับเวลาผมทำผลยักษ์ไม่ติดก็ไม่รู้จะทำไงดีละ ก็ปล่อยไป แต่เดี๋ยวเราจะต้องรอแอดมินบิวเพื่อเอาพืชก่อน แล้วค่อยไปทำคลิปทำผลยักษ์ เอ๊ะเหมือนครั้งนี้ คนที่มาแจกจะไม่ใช่เจนเดียวหรือเปล่า เหมือนจะเป็นทีมงานของเขานะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการดูก่อนว่า ในระยะเวลานี้มีอะไรมาแจกหรือไม่ ช้ามาก โอเค ไม่มี ไม่ค่อยมีอะไรมาแจกแบบ บ่อยๆนะ เป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้มันแจกแบบบ่อยมากๆ แบบก็เหมือนกับแบบ Steal a Brainrot อะไรครับ Steal a Brainrot แจกวันอาทิตย์ แล้วก็วันพุธ ของทางแบบ Plants vs Brainrot เคยแจกวันจันทร์กับวันอังคาร แต่ณปัจจุบันผมไม่รู้ว่ามันยังแจกอยู่ไหมนะ ผมก็เลยไม่ได้เข้า โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีเวนต์ใหม่กันนะ แต่เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่ามีตัวละครอะไรน่าสนใจเข้ามาไหม เดี๋ยวเก็บของก่อน เอาเข้ากระเป๋าให้หมดเลย นี่ผมมีอยู่ประมาณ740กับที่ปาน้ำแข็ง กับบัวรดน้ำ เดี๋ยวเราค่อยเอามาใช้ ตอนนี้คือยังไม่จำเป็นนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ภายในเวลาระยะเวลานี้มันจะมีอะไรออกมาไหม ถ้าเกิดมันไม่ออกมาก็ เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีเวนต์นะ เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะ เพราะว่า ผมไม่ได้มีอะไรกั้นเสียงไว้ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรมาแจกหรือเปล่า อ้าวกดวางไม่ได้ อ่ะวิ่งเลย วิ่งวิ่งวิ่ง เอ๊ะ ทุกคนสังเกตเหมือนผมไหม มันเหมือนจะมีรูปตาลาเล่ตาลาล่า อยู่ที่ตรงนี้เนี่ย ไอจุดว้าไปจุดซื้อผลเนี่ย เมื่อกี้ผมตาฝาด แปลกๆแล้ว อาจจะเป็นของอีเวนต์ใหม่หรืออาจจะมีนานแต่ผมไม่รู้ก็ได้ คือเทพๆคือมันยังไม่มาเลย คือมันมาช้าจังเลยอ่ะ บางครั้งที่มันมานะมันก็จะมาตอนเวลามันก็จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมว่าไม่แน่มันจะมานะ ตอนเวลามันก็จะหมด ช้ามาก ไม่มีเลยนะฮะ กากล้วนๆ โอ้โห นั่นไงว่าแล้วเชียว ตอนเวลาใกล้หมด มันต้องมีอะไรนี้มาใช่ไหมเมื่อกี้ เอาไม่มีหรอ แต่เมื่อกี้ผมจะเห็นชื่อของผลไม้ สงสัยน่าตาฝาดแล้วมั้ง โอเค จะพึ่งยัง จะพึ่งยัง เฮ้ย มันจะมี 6 7 มานะ หันหลังไปดู 6 7 หน่อยสิ หันหลังไม่ได้อีก ปุ่มคีย์บอร์ดเป็นไร มันเราจะได้ 6 7 จากการเทพเกินไป สงสัยเพื่อนเรามันน่าจะเทพพอสมควร 6 7 โอ้โห สีขาวจั๊วเลย ไปดูวิให้เงินนี้ ให้เงินวิละเท่าไหร่ 80,000 ป่ะ 80,000 หรือ5มันเลื่อนไม่ได้อีก โอ้โห เอ๊ะ เหมือนมันจะเป็นกวางเรนเดียร์ 6 7 ใช่ไหม นั่นไง ของวันคริสต์มาส ตัวละคร limited แล้วมั้ง อาจจะมีแค่วันคริสต์มาส เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเราจะรอดูนะว่ามันจะมีตัวละครอะไรออกมาไหม หรือพืชเทพๆเหมือนมันจะมาช้ามากเลยนะ ไอ้พืชเทพๆเนี่ย รออีกยาว ไม่รู้จะต้องรออีกนานขนาดไหนนะ เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนมันจะมีพืชมาหรือเปล่าเมื่อกี้ผมดูไม่ทัน ไม่รู้ทำไมปุ่มซีเซเว่นมา ไหนอะ อ้าวไอ้มินหลอก ไอ้มินหลอกเรา ไหน ไม่จะมีซิกเซเว่นเลย ไอ้มินแบบนี้ชอบหลอกมาก หลอกลวงผู้บริโภค ไหน ออกมาหน่อยขอพืชเทพ ไหนวะ ไหนอ่ะมันไม่มีหรือว่าผมค้างหรือเปล่า นี่มันได้แจกไปสักรอบยังนี่ น่าสงสารตัวเองมาก คิดว่าจะมาหาผลทำผลยักษ์แต่ว่า ไม่มีผลอะไรมาเลย รัวส่วนจริงๆคุณผู้ชม สงสัยต้องทำใจอย่างเดียว เอ้ยพืชเทพมาปะ นี่มันชื่อเหมือนกับ ไอต้นอะไรสักอย่างนะมันจะเป็นคิงเลมอนป่ะเมื่อกี้ชื่อเหมือนคิงเลมอนเลยแต่มันไม่มา โอ้เหมือนไอ้นี่มันจะเป็นไอ้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นแพ็กการ์ดนะเป็นตัวละครแพ็กการ์ดออกมา นั่นไงมันน่าจะมาอีกรอบ เนี่ยมันชื่อเหมือนคิงเลมอนเลยเมื่อกี้เหมือนมันมานะแต่ว่ามันจะไม่มา ชื่ออะไรผมไม่เข้า อะไรนี่ อ๋อเป็นแพ็กการ์ดอันใหม่หรือเปล่า ให้ผมเดานะ อ๋อก็แพ็กการ์ดอันเดิม เดี๋ยวผมจะลงคลิปเกี่ยวแพ็กการ์ดอันนี้ด้วย เปิดไป12แพ็ค คลิปสั้น3แพ็คมั้ง ส่วนคลิปยาวเนี่ย8แพ็คแหละ เฮ้ย ไม่สิคลิปสั้นน่าจะประมาณ4แพ็ค4หรือ3เนี่ยช่างมัน แต่ก่อนหน้านั้น มีพืชเทพมาขายยัง ขอหน่อยพืชเทพ เฮ้ยอะไรอะ ต้องไม่มีอะไร แล้วไหนตัวเก้าอี้คือผมอยากได้ตัวเก้าอี้มากนะมันเป็นตัวโปรด มันไม่ออกมาเลย มันไม่มีเลย ต้องหายังไงไม่เข้าใจเลยตอนนี้ ออกมาหน่อยครับ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นสักแต่เงา พืชเทพมาขายยัง เดี๋ยวเราไปดูก่อน เราขอพืชเทพๆสัก 2-3 อันก็ได้ เวลาสั้นๆมันน่าจะมานะให้ผมเดา ช้ามากๆเลย โอ้ มาแล้วมาละ คิงเลมอนหนึ่ง แต่ต้องค่อยเลื่อน โอ้โห ลัทธาทรีสุดๆ โชคร้ายไม่มีของเทพ ไม่มีของเทพออกมาเลย โอ้ ถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ย โอเค ไหนดูซิตัวละครอะไรที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้ ฮอสปอต ไม่สนใจ สนใจทำไมกับแค่ My Hotspot เอาจริงแบบนี้นะ ผมว่าเป็นแบบพืชเลยก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเมลอดเฮ้ย เมื่อกี้พืช โอ้ ตัวใหม่มา มันก็ไม่ได้ใหม่หรอก มันได้มาสัปดาห์นึงได้แล้วมั้ง สัปดาห์2สัปดาห์ แต่เหมือนผมจะได้มาตัว2ตัวแล้วแหละ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ไม่รู้ใช่ตัวเดียวที่ผมคิดหรือเปล่า คงน่าจะไม่ใช่มั้ง แต่เดี๋ยวเราดูก่อนดีกว่าว่า มีอะไรมาขายไหม เราขอแค่ตัวละครเทพๆ ไม่ใช่นี่ ผลไม้เทพๆ มันไม่มาเลยคุณผู้ชม ทรมาน ผมอาจจะต้อง บางครั้งอาจจะต้องแบบตัดต่อให้บางครั้งอาจจะไม่มีนะ อาจจะไม่มีเสียงอะไรบางอย่าง เพราะว่ามันมีคนมาแว้นแถวบ้านผมบ่อยมาก ไม่รู้มันเป็นอะไรกับบ้านนี้ ทำใจ คนไทยชอบขับรถ มา ดูหน่อยมีอะไรมาไหม ขอให้มีของเทพๆมาทีเถอะ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ไหนดูซิอันนี้คืออะไร แพ็กการ์ดแน่นอน ให้ผมเดานะ โอเคไหนดูซิมีอะไรมาไหม โอ้โห เกลือล้วนๆ เกลือล้วนๆเลย เอาละฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าอีเวนต์ใหม่ที่มันเข้ามาในวันนี้จะเป็นอีเวนต์อะไรผมก็ยังไม่รู้แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไร โอ้คาสตีน โอ้เหมือนเราจะต้องคุยกับเขาแฮะ เขาเป็นตัวอะไรเราไม่เข้าใจนะ น่าเป็นตัวอะไรนะ ช่างมันผ่านไปก่อน ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน ถ้าเป็นหน้าปกคลิป เก็บไว้สักรูปแล้วกัน โอเคแล้วก็ ทำการ เอามาอันนี้ออกก่อน แล้วขยับไง ขยับยังไง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อย่าบอกนะว่า ต้องฆ่าตัวตาย เอ๊ะ คือยังไงมันให้เราทำไง โอ้สามารถถือของได้ด้วย เอาเป็นว่าคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดอยากเห็นคลิปผมทำคลิปอะไรอีกกดติดตามกดไลค์ให้กับอ้าวมาแล้วไม่ต้องละ ไม่ต้องกดติดตามไม่ต้องกดไลค์แต่เพิ่งกดติดตามได้กดไลค์ได้แต่มาดูต่อว่ามันจะต้องพูดอะไรแล้วต้องทำอะไรต่อ ตอนแรกคิดจะจบคลิปแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องละ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนเลย ผมย้ายที่ถ่ายรูปมาไว้ตรงนี้ดีกว่า สักประมาณ นี้แล้วกัน ถ่ายรูปเก็บไว้ เอาไปทำเป็นหน้าปกคลิป ไม่ไอปืนใหญ่ก็คาเคน ผมเรียกมันคาเคนแล้วกันนะผมไม่รู้มันคืออะไร ส่วนกิจกรรมใหม่เนี่ยก็คือแน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้สอนหรือจะได้สอนก็ได้นะ ไม่แน่อาจจะได้สอน ฮะ มันคืออะไร ยิงต่อ อ๋อเหมือนเราจะต้องยิงมันใช่ไหม โอเคกิจกรรมมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่น่าสนใจอะไรมากมาย แบบนี้มีไว้เพื่อทำเงิน แต่ตอนนี้มีพืชอะไรขายมาไหมมีพืชอะไรเทียมมาขายไหม เอาละฮะ เหมือนมันจะเป็นการยิงตัวคราเคนนะ ถ้าเกิดให้ผมเดานะ เพราะเมื่อกี้ผมได้ลองเล่นไปนิด เฮ้ย แครอทมา แครอท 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 เก็บไว้ทำผลยักษ์ เฮ้ย ไม่ เออ มันใช่ผลเปล่าวะ ช่างมัน โอเคละ อย่าเพิ่งแจก อย่าเพิ่งแจกให้หมดนะ ขอเพิ่มอีก ขอเพิ่มอีก เราต้องโลภนะ เราต้องโลภ เป็นโลภไม่ใช่เรา ยิ่งโลภ โลกยิ่งจดจำคุณ โอ้ 2.5 ล้าน ต่อให้ผมทำผลยักษ์กับไอ้ต้นพวกระดับก๊อตมันก็ damage ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะ เอ้ย ตอนนั้นเมื่อกี้มันมาขายปะ เมื่อกี้ดันดูไม่ทัน อีเวนต์ใหม่ก็นะ ไม่ได้มีอะไรมากมายก็แค่ยิงตัวละครแค่นั้นแหละ แบบก็มันทำมาง่ายดีนะ โอ้ คุณผู้ชม เราเจอมังกรน้อยนะฮะ เป็นตัวละครใหม่ละมั้ง นี่ไง เป็นดราก้อนคามิโล สีขาวจั่วเลย อ้าว หายไปไหนนี่ อ้าว มังกร เอานี่ไง มาละ โอ้โห มังกรระดับใหม่ซะด้วย เดี๋ยวตามล่าฆ่ามังกรก่อน เราเป็นนักตามล่าฆ่ามังกรอยู่แล้ว มาเตรียมอาวุธให้พร้อม สาม สาม มาเร็วสาม โอ้ เหมือนมันจะไหวอยู่นะ เดี๋ยวแค่ไม่กี่ล้าน แค่ล้านเดียวพอไหว ผมไม่รู้นะว่าอันนี้มันโดน nerf หรือยัง แต่ว่าผมคิดว่ามันยังใช้ได้ดีอยู่ เอาละ เดี๋ยวเราจะทำการดูก่อนว่ามีอะไรมาขายไหมนะ แล้วก็ค่อยไปสอนอีเวนต์ ตอนแรกคือกะจะไม่สอนแหละ แต่เดี๋ยวสอนสักหน่อยเผื่อทุกคนอยากเล่น อ่ะ ไม่มีอะไรอีกแล้ว กำมาก กำมากเลยวันนี้ เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นแมปปลูกผักด้วย เพราะว่าเข้ากับอัปเดต ช่วงนี้คุณเจียนเดียวเล่นยังไง เล่นแบบไหนเขาก็ดังหมด นี่ไง ถ้าเกิดเราชนะเขาได้เลยได้ของตามนี้ ปัง ปัง แต่ว่าเราต้องมีลูกศรด้วยนะ ลูกศรก็น่าจะหาแบบเดิมอะ ส่วนของที่เราได้ เพชรตั้ง 1,000 เลยเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เราต้องยิงเขาเท่าไหร่ ยิ่งเรายิงเขามากเท่าไหร่ ยิ่งเขาโดนยิงมากเท่าไหร่ เขาจะเลือดลดเยอะเท่านั้น อย่างตอนนี้มี5ลูก แต่มันยังยิงไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องเก็บให้ได้ประมาณ 125 ลูก ต่อเราจะยิงได้1ครั้ง 1ครั้งคือ 125 ลูกกันนะ ส่วนของเรามันก็จะมีตามนี้เลย ใครคิดว่าใครอยากได้อะไรก็หาเอาแล้วกัน ผมไม่ต้องการ ส่วนที่เหลือน่าจะเหมือนเดิมแหละ ใช่ไหมวะ อาจจะเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวดูกันว่า มีผักใหม่ ไม่มีแน่นอนนะผักใหม่ เขาน่าจะมีแค่ผักอีเวนต์นี่แหละที่เป็นผักใหม่ แต่ที่บอกได้ก็คือน่าจะมีของมาขายสักอย่างแหละ โอ้ ตัวกล้วย ตัวกล้วยตัวผมมีน้อยอยู่แล้ว ต้องไปช่วยฆ่าตัวกล้วย จะคงจะกลวยจะควายอะไรช่างแม่ง คลิปนี้ถ้าเกิดมีคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ชอบพูดคำหยาบแล้วนะ ก็แค่คิดว่าคนอื่นเขาพูดกันแล้ว มีคนติดตามเยอะ ก็อยากมีคนติดตามเหมือนกันนะ เพราะว่า ช่องของเราก็ไม่ได้โด่งไม่ได้ดัง แต่เป็นไปได้ก็อยากจะทำให้ช่องของเราดังอะตอนเนี้ย เอ้ย เลือดตั้ง6ล้านอะ 6,767,676 สำหรับคนเก่งๆก็น่าจะไหวแหละ สำหรับผมคือผมไม่ไหว ผมไม่เก่ง ไม่เก่งแต่ก็อยากทำคลิปต่อไปให้ทุกคนดู โอเค มาดูกันว่าตอนนี้มีอะไรมาขายไหม ถ้าไม่มีคือผมเศร้านะ ขอร้อง มีสักอย่างที่เถอะ ไม่เจออะไรเลย โห ทรมานมาก เฮ้ย ตัวปู ตัวปู อย่าเพิ่งพ้นตัวปู น้องปู อย่าเพิ่งนะน้องปู โอ้โห ใช้เปลืองมากเลย สงสัยต้อง AFK เอาอันนี้บ่อยๆละ โอ้ ต่อตัวกล้วยด้วย โอ้โห เดี๋ยวผมขอลาค่ายตัวพวกนี้แป๊บนึงนะ เอาละฮะ กำจัดเสร็จสิ้นแล้วทั้งสองตัว แล้วเราก็มาดูกันดีกว่าว่า พืชอะไรมาขายสักอย่างยังครับ คลิปนี้มีคำพูดที่ว่าหยาบคายไปที่ผมได้พูดไปแบบไม่รู้ตัวก็ ขอโทษด้วยนะ อย่าถือสากันเด้อ สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามผมแล้วมาดูถึงตอนนี้แล้ว ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้กดติดตาม คุณจะเป็นเกย์เด้อ ไม่อยากเป็นเกย์ก็รีบกดติดตามเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตฆ่าบัก ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ รอดูว่าเขาแจกของยังกันนะ เอาละฮะซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 18:26 นาที เอ้ยไม่ใช่ดิ 18:26 นาฬิกา ซึ่งมาดูกันว่า ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 26 นาทีกับการ S M W มาดูกันว่า มันจะมีอะไรออกมาหรือไม่ หรือจะมีผักเทพๆออกมาขายเยอะหรือไม่ แต่ที่มั่นใจได้ช่วงนี้คนเล่นลดลงมาก ช่วงนี้ก็คือเขาเนี่ยติด map อะไรสักอย่างที่ชื่อว่า The Force ใช่ไหม map ก็ดูน่าสนใจนะ ผมคิดว่าสักวันเดี๋ยวผมน่าจะไปเล่นเหมือนกันแหละ โอเคเหมือนจะมีพืชมาขายแล้ว ถ้าเกิดผมพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคเหมือนผักที่มาขายเมื่อกี้เป็นผักกาดแล้วก็สุ่มได้ตัวละครกากเหมือนเดิม เป็นไปได้เนี่ยผมต้องการนกฮูกมากเพราะว่า มีน้อย ต้องการสัก20 ล้านตัวไม่ถึงหรอก ขอแค่ 5-6 ตัวก็พอละ หายากพอกับน้อง OG แค่ OG มาหายากกว่า โอเคผมเห็นมีแต่ผักกากๆมาขายนะตอนเนี้ย แต่ที่มาขายเมื่อกี้ก็จะมี King Lemon มั้ง ไม่ใช่ King Lemon สิเรียกว่าระดับที่ต่ำกว่า King Lemon นิดนึง ไหนดูซิมีซีคง secret อะไรมาขายเปล่า ไม่มีเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้จบแล้วโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ทุกคนคิดว่าการอัปเดตครั้งนี้แจกของเยอะหรือไม่ช่วยคอมเมนต์หรือไม่ก็ช่วยกดไลค์ช่องแล้วก็หรือไม่ก็กดติดตามช่องผมด้วยนะ ถ้าเกิด ไม่กดขอให้เป็นเกย์เด้อ